สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็จะมาพูดถึงไม้มงคลที่มีไว้ประจำบ้าน จะทำให้มีความเจริญมั่นคงนะคะ แล้วก็เป็นสิริมงคลแก่บ้าน ที่อยู่อาศัยนะคะ วันนี้ก็เป็นนี่เลยค่ะ ดอกพุดซ้อนนะคะ ใบด่าง เสน่ห์อย่างหนึ่งของดอกพุดซ้อนใบด่างนี้นะคะ ก็คือเป็นดอกไม้ที่มีกลิ่นหอมนะคะ แล้วก็ออกดอกไม่ขาด ความเสน่ห์ที่เพิ่มขึ้นมา ปกติจะเป็นพุดซ้อนธรรมดาก็คือใบไม่ด่างนะคะ แต่สายพันธุ์นี้เป็นใบด่าง ลักษณะพุ่มนะคะ ก็จะประมาณ 1-2 เมตรนะคะ เป็นไม้ที่ค่อนข้างจะโตช้านิดนึง แต่มีความสวยก็คือเรื่องของใบด่าง พุดก็เป็นไม้ที่มีความเป็นมงคลตลอดเวลาอยู่แล้วนะคะ ก็คือเป็นไม้โบราณเก่าแก่ แต่ว่าเพิ่มเติมก็คือใบด่างนั่นเอง ความด่างของเขาก็จะมีตั้งแต่ช่อดอกนะคะ อย่างอันนี้ ช่อดอกของเขานะคะ ที่จะรอบานก็คือด่างมาตั้งแต่เกิด ก็เป็นไม้ด่างที่มีราคาไม่แพงนะคะ แล้วก็ที่สำคัญก็คือเป็นไม้มงคลด้วย ที่ปลูกไว้ประจำบ้านเราก็จะสามารถทำให้ มีความหอม โดยเฉพาะดอกช่วงเย็นนะคะ จะมีกลิ่นหอมอ่อนๆหอมชื่นใจ กลิ่นไม่แรงจนเกินไปนะคะ ส่วนวิธีการดูแลรักษาเราก็ใส่กระถางก็ได้ ปลูกในกระถาง อย่างบ้าน Tangmo ก็ปลูกในกระถางแบบนี้นะคะ นี่ ใช้มะพร้าวสับโรยหน้า แล้วก็ที่สำคัญที่ขาดไม่ได้ก็คือนี่เลยค่ะ ขี้งัวนะคะ ใส่น้ำแช่ไว้ เอาน้ำดำๆแบบนี้นะคะ รดวันอาทิตย์ละ1ช้อนนะคะ ใส่ลงไปก็จะทำให้ดอกของเขาดก แล้วก็มีความสมบูรณ์ ใบด่างของเขาก็จะสมบูรณ์นะคะ ก็เป็นไม้ที่สวยงามแล้วก็น่าสะสมน่าปลูก ดูใบชัดๆนะคะ ใบด่างนี่ส่วนใหญ่ใบของเขาจะบิดเล็กน้อยนะคะ ไม่ใช่ว่าเป็นโรคแต่ว่าจะมีความบิดเล็กๆ เวลาเราซื้อเราก็จะเห็นความชัดเจนนะคะ ด่างอมเหลือง นี่ ก็เป็นไม้ที่น่าปลูกมากๆค่ะ แล้วก็สวยงามด้วย ส่วนวิธีการขยายก็คือการปักชำนะคะ แล้วก็การตอนกิ่ง สามารถตัดดอกไปบูชาพระได้ต่างๆนะคะ ก็ขอบคุณท่านผู้ชมที่ติดตามรับฟังรับชม ดอกพุดดอกไม้มงคลประจำบ้าน ขอบคุณค่ะ